ม
สวัสดีครับผมช่างฟอร์ดจากโรงกลึงทอดสำราญฟิล์มนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องอัดเม็ดนะครับ ยี่สิบ นิ้ว ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ใช้มอเตอร์ สามสิบ แรงนะครับตัวนี้
ไหนขอดูมอเตอร์หน่อย
ก็อยู่ด้านหลังครับนี่ด้านหลัง
อันนี้ รูกี่มิลครับรู
โอ้ มอเตอร์ใหญ่มาก
นี่เป็น นี่เป็นหน้าแว่น
แล้วนี่ระบบอะไรคะแบบนี้ระวุ่นระเวีย
ระบบไฟสตาร์เดลต้า
ฮะ
สตาร์เดลต้า
ตาเดลต้า
เดลต้า โอ้โห
โอเค
มอเตอร์รูกี่มิลคะ
รูสี่มิล
หน้าแว่นรูสี่มิลครับ
ชิ้นงานเป็นแบบไหนเอ่ย
เป็น
งานเป็น
อันนี้เป็นปุ๋ยคอกเอาจริงลูกค้าเขาจะไปอัดอาหารไก่
ปุ๋ย ปุ๋ยคอกมีแกลบมีแกลบผสมด้วยตัวนี้
นี่เขาจะไปอัดหัวอาหารนะครับ
นะครับ
โอ้สุดยอดเลยยี่สิบนิ้ว
หน้าแว่นรู
ใช้มอเตอร์สามสิบแรงนะ
ครับหน้าแว่นรูสี่มิลหนาสิบสอง
สองมิล
หนาสิบสองมิลครับตัวนี้
อ๋อรูสี่มิลนะสิบสองมิลความหนาของหน้าแว่นนะคะ
อ่ะช่างเปิดเครื่องเลย อ่าลองเครื่องกันนะครับผม
มาแล้ว
โอ้แต่นี่ยังสวย แกลบที่เราล้าง
มาแล้วนะครับมาแล้ว
มือเอียงให้มันเห็นเนี่ย โอ้สวยงามนะคะรูสี่มิล ออกอู้ออกเร็วมากเลยนะคะลูกค้าลองให้ดูหน่อยเอามือลองให้ดูหน่อยลูกค้าพี่
เราจะขยับขยับ ลองขยับขยับขยับ
โอ้ โอ้ออกเร็วมากเลย หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ โอ้สวยมากเลยแป้ง เม็ดสวยมากเลย โอ้เม็ดสวย ถ่ายชัดๆได้